สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงเล็ก
แปลงขนาดกระทัดรัด
ๆ มินิมอลแปลงน้อยๆ
อือหือ
<laughs> แปลงที่ฟิล์มจะพามาชมในวันนี้นะคะ ขนาด 200 ตารางวาเนาะอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุร
ลพบุรีี
นี่เลย
นี่ใช่ไหมเนี่ยด้านหลังใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เห็นสวยๆแบบนี้ไม่ใช่แปลงนี้
อ้าวเหรอ
แต่อันนี้ให้ดูดินก่อนว่าดินในโซนนี้คือมันจะเป็นดินดำดำกึบเลยแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวถอดแว่นดูดิดำจริงๆนะดินดำดินดีใช่ดินอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็อยู่ในชุมชนเนาะรายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน
ดำกึบ ดำ ดำดีมาก ดินสมบูรณ์ ใช่ ชุมชนประปราย
ข้อดีของแปลงนี้นะคะก็คือมันเป็นขนาดเล็กนะแต
ขนาดกระทัดรัด
่ข้อเสีย ติดนิดนึงเรื่องทางเข้าให้คุณผู้ชมดูทางเข้าก่อน
ทางเข้าเป็นไงอะ
ทางเข้าอ่ะมันจะเล็ก3 เมตรก็คือ
3 เมตร
รถเข้าได้1คันแล้วก็มันจะเป็นถนนหินคุก
อืม
แต่มันลงมาจากถนนลาดยางนะแค่ประมาณ150เมตร
ประมาณ150
ใช่
ไม่ไกลไม่ไกล
ถนนลาดยางอยู่ทางด้านหน้าใช่ไหมเลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอถนนเส้น 3333ประมาณ900
อืม อ่าฮะ
เมตรนะคะก็คือเส้นนั้นน่ะจะเป็นถนนเส้นหน้าเขาพญาเดินธงเนาะเพราะว่าตรงนี้จะอยู่ห่างจากจุดชมวิวเขาพญาเดินธงเนี่ยประมาณ15
อืม
กิโล
โอ้โหไม่ไกลมาก
ไม่ไกลนะคะแล้วก็นี่เลี้ยวขวาประมาณ3 กิโลกว่าๆจะเจอที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจโรงพยาบาลตลาดเซเว่น
โอ้โหสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย
ครบเลยแค่3 กิโลกว่าๆเองนะคะนี่แปลงที่ฟิล์มพามาชมก็คือนี่เลยคุณผู้ชมเป็น
อืม แทนแทน
ที่ดินเปล่า แทนเลยใช่ไหมเป็นที่ดินเปล่าเนาะขนาด200 ตารางวาหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณ20 เมตรความลึกประมาณ40 เมตร
ประมาณ40เมตร
เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
ถมแล้วด้วย
ถมแล้วใช่ไหม
พร้อมสร้าง
ถมสูงประมาณเท่าไหร่
60 เซน สูงจากถนนนะ
ถมประมาณ อ๋อสูงกว่าถนนประมาณ60 เซนเนาะ
ใช่แล้วครับผม
อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้แปลงเล็กๆเพื่อที่จะสร้างบ้าน
สร้างบ้านแล้ววิวด้านหลังเป็นไงครับ
เนี่ยก็คือโอ้โหเห็นวิวเขาด้านหลังเลย
เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพมุมสูงกันเนาะ
เขาด้านหลังก็คือเขาพญาเดือนธงนะคะที่บอกว่าจุดืชมวิวเนี่ยมันจะขึ้นไปอีกประมาณ15กิโลนะคะนี่เราก็จะได้วิวประมาณนี้เลยนะรายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านแล้วก็บรรยากาศเนี่ยคือลมพัดตลอดบรรยากาศดีนะคะนี่
อ ม อืม สร้างบ้านนี่ยกสูงซะหน่อยนะเห็นด้านหลังนี่สวยงามมากเลย
สร้างบ้าน2ชั้นใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเราก็จะได้เห็นวิวด้านหลังทั้งหมดเลยเนาะ นี่
แปลงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
มี
มันเป็นแปลงเล็ก
ใช่มันเป็นแปลงเล็กนะคะก็คือ
ใช่
หลายๆคนนะถามมาเยอะไงว่าอยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆเพราะเขาไม่ได้อยากจะเอาเยอะสร้างบ้านหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากแปลงเนี้ยมันจะอยู่ห่างจากดอนเมืองเนี่ยประมาณ130กิโลเท่านั้นเอง
130กิโล
ใช่อยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีนะคะประมาณ40โล เนาะไม่ไกลไม่ไกลนะคะไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย
40 โล ไม่ไกลเลยครับ
ไฟฟ้าประปามีพร้อมแล้ว
พร้อมไฟฟ้าประปาพร้อมอินเทอร์เน็ตพร้อม
มีสายอินเทอร์เน็ตด้วย
มีสายอินเทอร์เน็ตด้วย
นี่อยู่หน้าที่เลยนะคะ
โอ้เสาไฟผ่านหน้าที่เลยครับ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมแปลงนี้นะโฉนดครุฑแดงเนาะฟิล์มย้ำอีกทีหนึ่งนะขนาด200ตารางวาอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
ราคายกแปลงนะคะอยู่ที่ 550,000 บาทนะคะถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0805635394 หรือจะลองนัดเข้ามาชมก่อนก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวที่ดินสวยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามพวกเราด้วยถ้าเกิดมีลงคลิปที่ดินสวยๆนะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อื ม สวัสดีครั บ